สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ซาร่านะคะ ซาร่าเยอรมัน ฝากกดติดตามซาร่าทีนะคะ แล้วกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ก่อนอื่นซาร่าขอพูดก่อนนะ วันนี้ซาร่าจะมาให้ดู ซาร่าทำน้ำตกเสร็จแล้ว น้ำตกในบ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าสวยไหม แล้วจะพาไปดูว่างานต่อไปของซาร่าคืออะไรนะคะ เราจะไปเอามาให้เพื่อนๆดู แล้วก็เมื่อวานนี้ซาร่าถอนวัชพืชอีกแล้วนะคะ แล้วก็ทำสวนดอกไม้ให้สะอาดนะคะ แล้วก็ซาร่าก็อยากจะอัปเดตให้ดูว่าซาร่าอยู่เยอรมันเหนื่อยเหนื่อยนะ เหนื่อยกับการทำงาน แต่ก็มีความสุขนะเพื่อนๆ มีความสุขมาก เพราะว่าเราอยู่แบบธรรมชาติ และอากาศที่นี่ก็ดีจริงๆ นะ เดี๋ยวซาร่าพาไปดูน้ำตกกันนะคะ เนาะ มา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 เพื่อนๆ มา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  เอาละค่ะ นี่น้ำตกของเรานะ นี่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  เราทำเสร็จแล้วนะ เมื่อวานนี้เองนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นี่นี่ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาประดับแล้วนะ มีตุ๊กตุ่น ตุ๊กตา มีกามเทพ เขาเรียกอะไรนะ นางฟ้าเหรอ อ่าฮะ นะ นี่เราก็ทำเนาะ นี่ ตรงนี้นะ ส่วนของเรานะคะ น้องแมวจ๋า อ่าฮะ เออ นี่นี่นี่ ทำละ ทำเสร็จแล้ว นี่ดูดอกบานไม่รู้โรยนะเพื่อนๆ นี่ อยู่เยอรมันยังมีนะ ซาร่าไปซื้อมาเอง เมื่อวานซืนนะ ไปซื้อมานะ มาตกแต่งตรงนี้แหละ นี่มีเต่าน้อยด้วย มีแม่เต่ากับลูกเต่าเนาะ อ่าฮะ นี่นี่นี่ ดอกไม้เราก็เพิ่งซื้อมานะ นี่ ดูสิ วันเดียวเองอะ ตัวอะไรอะ เอาไปละ ตัวทากหรือเปล่าเนาะ นี่นี่นี่ ไม้นะ มา เรามาดูส่วนรวมกันนะคะ นี่น้ำตกจากตรงนี้เขียวเลยนะ มีเขาเรียกชื่ออะไรนะ สีเขียวเกาะอะ ชื่ออะไรเนาะ เกาะหินสีเขียวๆอะ นี่เราก็ล้างทำสะอาดแล้วนะ นะคะ เนอะ น้ำตกของเรานะ เราจัดกันง่ายๆนะเพื่อนๆ เนาะ จัดกันง่ายๆ เนาะ สไตล์เราละกันเนาะ มีเป็ดน้อย เป็ดน้อยจ๋า เป็ดน้อยจ๋า อ่าฮะ นี่เสร็จแล้ว ไม่รู้สิใครว่ายังไงก็ช่าง แต่เราดูแล้วดูในตาเรานะ สวยนะคะ สวยนะคะ เนี่ย เนี่ย สวยนะคะ เนาะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะเพื่อนๆ โอ้ยเหนื่อยกว่าจะได้นู่นนี่นี่นั่นเนาะ อันนี้มุมนี้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมหนึ่ง ซึ่งซาร่าต้องทำนะ ซาร่าต้องทำนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้ด้านข้าง ข้างๆ บ้านเรานะ เราจะมีบันไดเดินไปสวนอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ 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 บันไดเดินไปสวนอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อ่าฮะ โอ้ยนี่ก็รกเหลือเกินเลยนะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมาตัด เดี๋ยวมาตัดให้ไอ้นี่มันเลื้อยดีกว่า กิ่งไผ่เนาะ เรามีกิ่งไผ่ละ เออ เออ เดี๋ยวมาตัดกิ่งไผ่ให้แตงกวามันเลื้อยเนาะ โอเค นี่หลังบ้านเราอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อนๆ ดูสิ ความรกมะ ความรก แล้วก็พื้นเนี่ย เห็นไหม เขาออกดำๆ นะ เนี่ย เราต้องเอาน้ำฉีดล้าง อันนี้ก็เป็นงานของซาร่าอีกนะ ซาร่าต้องตัดนะ ต้องตัดนะ นี่ อยากมีบ้านสวย เราต้องทำงานนะคะเพื่อนๆ นี่ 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 โอ้โห ดูสิ เป็นอุโมงค์เลยนะ นี่ จริงๆ แล้วมันเป็นอุโมงค์จริงๆ แหละค่ะ แต่ว่ามันรกไง นี่ นี่ กิ่งไม้กิ่งอะไรนี่ เห็นไหม นี่ มันเลื้อยลงมาเลย เห็นไหมคะ นี่ แล้วตรงนี้นะ ตรงนี้นะเพื่อนๆ ดูสิ กิ่งไม้ นี่ มันต้องเป็นอุโมงค์คุ้มนะ อันนี้มันเป็นส่วนเกินออกมานะ มันไล่ลงมา เดี๋ยวเราจะตัดอีกเนาะ เนี่ยงานซาร่านะ นี่อีก นี่ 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 เดี๋ยวจะมาให้ดูตรงนี้ นี่ นี่ เห็นไหม กิ่งไม้มา นี่ ลงหน้าลงตาเลยนะ เนาะ นี่ นี่ ทั้งบ้านเหลือแต่ตรงนี้นะ นี่ ดูสิ จากทางเดิน โอ้ เราเดินมาเราต้องแทบมุดเลยนะ นี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็นซุ้มนะ นี่ปิดหมดเลย ต้องตัดประมาณเท่านี้นะเพื่อนๆ นี่รั้วเรานะ รั้วเขตบ้าน นี่ มันเกินมานะ ส่วนนี้เกิน เราต้องตัดหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูห่างๆ นะเพื่อนๆ ดูสิ งานของเรา นี่งานของเรา ต้องตัดนะ ตัดให้มันเป็นรูปทรงนะ นี่งานของเรานะ เนี่ยตรงนี้ซาร่าเหลืออีกมุมนึงนะ ถึงจะเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวก็ให้สามีนะ ทำตรงนี้อีก ตัดต้นนี้อีก เขาใหญ่นะ เป็นพุ่มใหญ่ คือเราไม่ได้อยากให้มีหรอกนะ แต่ข้างบ้านเขาอยากให้มี แล้วก็ข้างบ้านอยากให้มี แต่มันเป็นหน้าที่ของเราต้องทำเนาะ นี่ซาร่าเดินดู อันนี้หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านเราเนาะ หน้าบ้านของเรา เดี๋ยวจะให้ดูดอกคาเลนเยียนะ วันนี้เราพาทัวร์รอบบ้านนะ นี่ นี่หน้าบ้านเรา นี่เราอยู่กันสองคนนะ อันนี้ดอกคาเลนเยียสีขาวนะ ปีนี้เขาไม่งาม เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวเขาเลยไม่งามนะ ปกติเขาจะเต็มต้นเลย ทุกปีเต็มต้นเลยนะ นี่ นี่สีขาว นี่หน้าบ้านนะ นี่เขากำลังออกนะคะ กำลังออก นี่ สีขาว ขาวมาเป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ นี่ นี่ ขาวอย่างนี้เลย นี่ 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 เนาะ แล้วเราก็มาดูอีกสีหนึ่งนะ อีกสีหนึ่งนะคะ มา นี่ ดอกไม้นี่ก็สวยนะ นี่ นี่ ซาร่าชอบปลูกดอกไม้นะคะ เพราะเขาสวยนะคะ อันนี้หน้าบ้านที่เราทำ ที่ทำตอนนั้นนะ ขอโทษนะคะ ซาร่ากินน้ำเยอะ นี่ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะหนูๆ นั่งเมื่อยไหม เนาะ นี่ดอกนี้ก็สวยนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เลย สวยจังเธอ นะคะ นี่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาอีกฝั่งหนึ่ง มาดูดอกคาเลนเยียกัน มาดูน้องแมวกัน น้องแมวจ๋า สบายดีไหม ฮะ ฉันก็ลืมซื้อมา เอาดอกไม้มาฝากเธอนะ เดี๋ยวคราวหน้านะจ๊ะ นี่ดอกคาเลนเยียสีนี้นะคะ นี่ สีนี้สวยไหมเอ่ย นี่บ้านเราเนาะ เนอะ นี่ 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 สวยไหมเอ่ย นะ สวยนะคะ ปีที่แล้วดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ปีนี้มันอากาศหนาวว่ะเพื่อนๆ เนาะ เมื่อวานก็หนาวหนาว นี่เนาะ นี่มีสองสีนะ สองสี สีม่วงแล้วก็สีชมพู ผสมกันนะ ม่วงกับชมพูเนาะ อันนี้ออกชมพูนะ เนาะ ออกชมพู อันนี้ออกม่วง ม่วงนะคะ ดู เนาะ ออกม่วง อันนี้ออกชมพูต้นเดียวกันนะ ต้นเดียวเลยนะเนี่ย ไม่มีสองต้นสามต้นนะ นี่ก็ม่วง ม่วง อันนี้ออกชมพูม่วงเนาะ เนาะ นี่สวนที่เราทำนะ นี่ ซาร่าก็ทำไป อันนี้ข้างๆบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะ เราขึ้นบันไดกัน นี่ บ้านเราอยู่ตรงชานไหล่เขาพอดีนะ ไหล่เขาพอดี นี่ ที่นี่เขาไม่มีรั้วกันนะ เขาจะปลูกต้นไม้เป็นรั้วกันเนาะ อันนี้มันสูงขึ้น เพราะว่าแฟนซาร่ายังไม่มีเวลาตัดนะ นะคะ สูงขึ้น นี่ก็มาอีกด้านหนึ่งเนาะ วันนี้ทัวร์บ้านเนาะ อย่ารำคาญกันนะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยววันนี้ตอนประมาณสัก ตรงนี้ร่มอ่ะ ประมาณเย็นอ่ะ 5 โมง 5 โมงกว่าๆ ซาร่าจะตัดต้นนี้นะ นี่เขาสูง ตัดต้นนี้แล้วปีหน้าจะไม่มีแล้วนะ เพราะว่าไม่ชอบมัน มันมีหนาม เพื่อนๆ สองต้นเนี้ย สองต้นนี้ ต้นนี้กับต้นนี้ เดือนตุลาเราจะตัดทิ้ง แล้วเราจะมาปลูก หาดอกไม้มาปลูกใหม่ ซาร่าคิดดูแล้วว่าซาร่าจะเอาดอกสีขาวนะ คล้ายๆ ดอกคาเรนเยีย สีขาวมาปลูกนะคะ ปลูกตรงนี้ ให้มันเป็นซุ้มใหญ่ๆ ไปเลยเนาะ เนาะ แล้วเรามองข้างล่างมานะคะ มองข้างล่าง มองจากข้างล่างมา ขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะเห็นดอกไม้ของเราตรงนี้นะคะ เห็นดอกไม้เราตรงนี้เนาะ นะ เหนื่อยนะเพื่อนๆ แต่ก็โอเคอยู่นะ นี่ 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 นี่สวนบ้านเรา เมื่อวานซาร่าก็มานั่งทำนะ นั่งทำ อันนี้ดอกไม้กำลังจะออกแล้ว สีส้มนะ ดอกเขาสวยด้วยนะ ส้มนะ อันนี้เขา <coughs> ไม่ตายนะเพื่อนๆ เขาไม่ตายนะ อันนี้ก็ต้นคาเรนเยีย ซาร่าจะมาปลูกไว้เลยนะ จะได้ไม่ต้องทำงานเยอะนะ แต่เขายังไม่ออกดอก ปิด เขามีดอกสีชมพูนะเพื่อนๆ สีชมพูสด สวยมากเลยแหละเนาะ สวัสดีค่ะ เมาซี่ เนาะ นี่ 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 สวนของซาร่านะ เหนื่อยก็โอเคค่ะเพื่อนๆ ดูสวยเนาะ ดูสวยนะคะ นะ วันนี้ขออวด ขออวดอีกแล้ว อวดอีกแล้วเอ่ย เนาะ นี่คาเลนเยียเหมือนกัน คือปลูกเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ทำงานเยอะค่ะ ไม่ต้องมายุ่งยากอะไรนะคะ นี่ ตรงนี้เราก็ตัดเนาะ ตัดให้เป็นชั้นๆ เนาะ นะคะ เนาะ ดูเสียงนกเสียงอะไรธรรมชาติดีนะคะ นี่ สวนของเรา อ่าฮะ เนาะ นะ ตรงนู้นมีม้านะเพื่อนๆ นู้นมีม้า เขาเลี้ยงม้านะ นี่ เสียงน้ำตก เสียงนก โอ้โห สดชื่นนะคะ สดชื่นนะคะ นี่ น้ำตก น้ำตก นะ เอาล่ะ โอเค ซาร่าขออวดบ้านเท่านี้ที่ซาร่าทำ แล้วก็งานหน้าที่ซาร่าต้องทำก็คือ <coughs> ขอโทษนะคะ ก็คือตรงด้านข้าง ด้านข้างขวามือ ถ้าเกิด ซ้ายมือสิ ซ้ายมือนะคะ ด้านข้างซ้ายมือตรงนู้นนะคะ ที่ซาร่าต้องทำนะ แล้วก็เสร็จจากตรงนั้น ตอนนี้งานบ้านละ งานบ้านเช็ดกระจก ทำนู่นทำนี่ อู้ เช็ด ดูดฝุ่นทั้งข้างล่างข้างบนนะ โอ้โห ไม่ใช่งานเล็กเลยนะ งานใหญ่มากเนาะ ตอนนี้หน้าร้อนก็รีบทำนะคะ เพราะหน้าหนาวมันจะมืดเร็ว อากาศมันจะซึมเศร้า เข้าใจเลย แต่ก่อนไม่รู้ว่าฝรั่งทำไมมันบ้าอะไรชอบอาบแดด แต่นี่เข้าใจเลยนะ เข้าใจเลย มาอยู่ที่นี่เลยรู้ละว่าเขาเห็นแสงอาทิตย์ แสงแดดของบ้านเราหรือทางที่นี่ก็ช่าง เขาจะมีความรู้สึกดีใจและสดชื่นนะ อันนี้คือเรื่องจริง และหนาวของที่ยุโรปเนี่ย หนาวนาน ร้อนนิดหน่อยนะคะ ร้อนมีนิดหน่อยเหมือนบ้านเราอะ หนาวแป๊บเดียว ร้อนอีกแล้ว ร้อน นอกนั้นก็ร้อนไปเลย ที่นี่เหรอ หนาว ปีนี้หนาวจนถึงเดือน 5 นะเพื่อนๆ เดือน 5 เดือน 6 เริ่มจะร้อน คิดดูแล้วกันนะคะ นะ ซาร่าก็ฝากซาร่าเยอรมันนะคะ ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ วันนี้นี่ ดูสิ ซาร่าก็ยังรู้สึกลมมายังเย็นนะ เย็นๆ แต่อากาศก็อากาศดีอะนะ ไม่ร้อนไม่หนาว แต่ว่าซาร่าคือลมมันมาแล้วก็เดินเนี่ย เดี๋ยวเราจะหนาวนะ เพราะว่าซาร่าใส่เสื้อมันบางเนาะ นะคะ ซาร่าขอฝากซาร่าเยอรมันนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ ซาร่าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ